นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับผม
ว่า
เอาได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์บ่มีน้ำเมิดว่าซั่นคนไม่โชคก็เลยขนน้ำมาถวายสวัสดีครับ
โอ้สองแพ็คนะ
โอ้พระอาจารย์สองอยู่ใส่ข้างรถหนึ่งผู้นี้นะ
อ๋อสองแพ็คก็ขึ้นขั้นรถก็ไม่ขั้นรถนึงที่เก่าอันตัวเนาะ
15แพ็คครับพระอาจารย์น่าสิได้จักประมาณ2 อาทิตย์เดียวหรอครับ
แม่นอยู่
อุ้ยบ่แม่น2 อาทิตย์ดิเพราะว่าแพ็คหนึ่งมันมี12ขวดครับอาจารย์ แพ็คหนึ่งก็จะได้2มื้อ15แพ็คก็จะได้เดือนหนึ่งพอดี
เดือนหนึงมาบุ คนมีโชคเข้ามามื้อละ3 ขวดพุ่นเนาะ
<laughs> กินไรก็พระอาจารย์อีกวะ
จักซื้อมาถวายซื้อมาว่าจะกินเนาะ
<laughs> เอาเห็นว่ากับว่าเขามาทุกมือดอกครับ2 มื้อ 3 มื้อค่อยเขามาถึงนี่ครับอาจารย์ครับ
เออเหนื่อย
แต่ว่ามื้อนี้ก็ มาติดตามความเคลื่อนไหวดีครับอาจารย์
เราก็มาจากบิณฑบาต
โอ้ได้ยินข่าวว่า
ในบิณฑบาตซอยเพิ่น
ที่
สิฉลอง พัดยศฉลองกันตำแหน่งเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเป็นจาก พระครู เจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอเพ็ญชั้นโทเป็นชั้นเอกนะ
ครับผม
นั่นนะ เพิ่นจะจัดงานวันที่16 17 18
อืม
ก็เลยไปบิณฑบาตเพิ่นเลยบอกให้ไปบิณฑบาตซอย
ครับก็เลยออกไปตั้งแต่ตี 4ตี 5ว่ามื้อนี้บ่เห็นพระอาจารย์ไปบิณฑบาต
บอกไม่ออกไว้แล้วล่ะว่า 2-3 มื้อแล้วบ่ได้ไปบิณฑบาตบ้านเฮาว่าซั่นเนาะ
เอามื้ออื่นก็ไปอีกบ่ครับ
ว่าสิบ่ไปแต่ว่าเพิ่นอยากให้ไปอีกนี่เดี๋ยวนี้แม่สิไปบ่ไปก็บ่ทันได้ฮู้จักดอกเบิ่งรอเบิ่งมื้ออื่นพุ่นล่ะ
โอ้ต้องไปเด้ครับอาจารย์
บ่แล้วคันแม่ก็บ่ไปเนาะ
<laughs>
ก็แม่นตัว เอ้ก็มาฮอดนี่ล่ะบิน
เอายามพระอาจารย์มนต์เพิ่นมาเพิ่นก็มาเนาะยาม
บ่ม่วนเด้ ไปใกล้ม่วนเพิ่นจะเกียมันจะเอิ้นเพิ่นมาโลด
บ่ <laughs> เอาแต่ว่า3 วันที่บ่ครับคือว่ามีหมอลำคณะใหญ่นำบ่ครับ
โอ้ ปฐมบ่ปฐมบันเทิงศิลป์บ่
อยู่บ้านหนองแสนต่อ ตำบลสุมเส้า
วัดที่พระมหากลางป่าเพิ่นอยู่น่ะ
ครับ อืมเอ้าอัน หมอลำคณะใหญ่มื้อใดครับพระอาจารย์
มื้อเนาะ16 17บวชชีพราหมณ์
17บวชชีพราหมณ์
พุทธาภิเษก17
ครับ
วันที่18เพิ่นจัดงาน3มื้อ
ครับเอาพระอาจารย์พุทธาภิเษกนี่ ตะกรุดมหาลาภปราบไพดีได้เพิ่นได้เอาเข้าไปพุทธาภิเษกนำบ่ครับ
เอามันหมดแล้วบ่แม่นบ่
อยู่นำพระมหากลางป่ายังอยู่เดะครับ
เอาก็เพิ่นก็สิ กันเพิ่นจัดเพิ่นก็สิพุทธาคือเก่านั่นล่ะ ในบริเวณวัดเพิ่นก็ดึงสายสิญจน์ไปกุดก็แล้วแล้วเดะล่ะ ให้มันไปกุด
มีพิธีพุทธาภิเษก
พุทธาภิเษกนำ
เอาแสดงว่าถ้ามีวัตถุมงคลก็เอาเข้าไปให้เพิ่นพุทธาภิเษกให้นำได้ตัวซั่นครับ
ได้ นะ ผู้ใดมาบวชชีพราหมณ์ก็มาได้นะ
บวชชีพราหมณ์วันที่17
17
วันที่17วันหวยออกนี่ครับอาจารย์
เอาก็หัวออกก็ไปบวชตัวเนาะ
<laughs> โอ้
ได้แล้วก็ไปบวชตัว
บวชยังไม่แรงบ่ครับ
ก็ยังมาแรงตัวเขาไปบวชไม่เศร้าหรอกบวชชีพราหมณ์ พุทธะเขาก็สวด2 ทุ่มเริ่ม 2 ทุ่มไปฮอดตี
ครับ
5
2 ทุ่มของวันที่17โอ้ได้โชคไงนะแม่สิได้ไปบวชชีพราหมณ์นำเพิ่น
ฮอดตี 5 มาหาแต่ได้โชคก็ไปบวชก็ได้ดอก
<laughs>
อยากได้โชคก็ไปบวชเพิ่น บวชก็ไปเอาบวชก็ได้โชค
เอาก็เพิ่นจัดวันที่17เนาะ
นะ
วันเดียวเท่านั้นบ่ครับ
บวชมื้อเดียวเพราะว่าเพิ่นจัดงานที่16 16 17 18งานเพิ่นน่ะ
ครับ
แต่ว่ามื้อบวชชีพราหมณ์วันที่ 17พุทธาภิเษกน่ะแขกมาร่วมก็มาได้
ครับ ครับ
นะ
พุทธาภิเษก2 ทุ่ม
บัดนี้ เพิ่นขอลงทานนำพระอาจารย์นี่โอ้ปวดหัว
โรงทานนะพระอาจารย์ก็
ก็เลยบอกว่าเราไปปรึกษาคนมีโชคก่อนว่าซั่นดอก
อ๋อโรงทานนี่หยังล่ะครับพระอาจารย์
ตักเทศยังได้แจ้งเขาอยู่
โรงทานนี่ไปวันไหนครับ
เมื่อใดก็ได้3 มื้อ
16 17 18นี่
เฮาลงเอามื้อใดก็ได้ ถ้ามื้ออยากได้มื้อที่ว่าคนหลายตัวน่ะคือมื้อบวชชีพราหมณ์
วันที่17ตอนกลางวันเนาะโรงทานคือโรงทานก็ต้องไปตอนกลางวัน
นั่นแหละ
อาจารย์บัดนี้
ไหน
7 นาทีแล้วนี่ครับพระอาจารย์เป็นยังไงเนาะความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปูเอาทั้งกุ้ง เอากุ้ง ใหญ่บักใหญ่มาให้ปูที่ ปู่ตาปะขาวกับมาเขียนให้แล้ว นะครับของขวัญปีใหม่เพิ่นก็เอาให้มาแล้ว พูดถึงตอนนี้คือจริงๆพระอาจารย์กับวงแล้วให้วงแล้วล่ะ นะครับในส่วนตัวเลขนะ ในวงแดงๆนั้นน่าจะเป็น619นะครับเพราะว่าเพิ่นเอากุ้งเน่ามาโค้งสุดท้ายก็ล่าสุดคือเพิ่นเอากุ้งเน่ามานะครับกุ้งเน่า
99
กุ้งเน่านะครับเนาะแต่ว่า619 69กับ91นี่เขียนไว้แล้วที่ครับพระอาจารย์609 61กับ60บ่ได้เขียนที่ครับพระอาจารย์สิเขียนออกมาบ่ครับ
จากฟังเบิ่งกันนี่ก่อน
รอฟังเบิ่งปู่ก่อนบ่ครับ
ฟังมื้อนี้ล่ะฟังตรงนี้ล่ะ
อ๋อเอาสั่นพระอาจารย์เว้าเลยครับว่าจังได
การอันปู่มา
มาอีก
ยืนบ่ได้แต่ว่าบ่ได้คุยกับเพิ่นหรอก มามันก็มายืนถือกุ้งจังซี่ ยืนถือกุ้งดิ ถือกุ้งอยู่จังซี่
ยืนถือกุ้งให้เบิ่ง
ถือกุ้งให้เบิ่ง บ่แม่นอันนั้นยืนเพิ่นเอาตีนกันทั้งฝ่าดิ เข้าใจบ่ ย้อนหัวลง
เอาตีนกุ้งขึ้นทั้งฟ้า
ตีนเพิ่นนั่น
เอาเพิ่นมาไล่กลับบ่ครับบัดนี้ เอาคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
แล้วถือกุ้งเลย
แต่ก็ยังถือกุ้งอยู่
กุ้งนี่บ่ขาดบ่เนี่ยนะแต่ว่ามาแต่ว่ามาบัดแปลกก็ว่าเพิ่นนั่นคือจังย้อนหัวลงสิล่ะ
เอาขาขึ้นข้างเทิงเอาหัวลง แต่ว่าบ่ได้เว้าหยัง
เนาะ
ถือกุ้งไว้
ก็เลยถามเพิ่นแม่นหยังนี่แม่นหยังเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นก็บ่ปาก เพิ่นก็หันหน้ามาเบิ่งหน้าเฮาก็เพิ่นก็คือเก่าอยู่ซั่นน่ะ สินะ
คือผมคือสิแปลบ่ออกแท้เนาะบาดนี้เนาะ61ซั่นแหล้วครับพระอาจารย์
มันก็อยู่ในหันน่ะแต่ว่ามันเป็นอะไร
บ่ได้เขียนออกมาซื่อๆอยู่ในนี่ล่ะ
มันกลับหัวก็สิบ่กลับบ่ นั่นแหละเฮาเขียนไว้เห็นบ่
ครับ
บัดมันกลับหัว มันก็จะเป็น16 6 1 6 1 1 6คนตัว แต่ว่าระวังตัวนี้ดีๆตัวเก่าๆ
ตัวไหนครับ กลับหัวหน่อยดิครับอาจารย์
มันสิกลับอีกนะยามมันกลับมาขึ้นมาบอกตัวนึงมันมาห้อง619มันบ่
ครับ
ยามมันกลับขึ้นมาก็ตัวนึงขึ้นมามันย่านนั่น อันนั้นระวังดีๆเพ
เป็น 916จังสิบ่ครับ
ราะว่าเพิ่นเอากุ้งมาตัวเดียวนะ
ครับ
นั่นบ่ล่ะ
ถือกุ้งตัวเดียว
นั่นแหละ
เน่าบ่ครับอาจารย์กุ้ง
อันนี้คันมันเป็นเก่าๆนี่ตัวเดียวนี่ล่ะ มีตัวนี้แหละแต่ว่าอยู่ในหันน่ะอันนั้นมันเป็นฝันมันก็บ่ได้ไปไสเดะล่ะ
ครับ โอ้ยรอบนี้ปูมาแปลกดีครับอาจารย์กลับหัว ปูมาลักษณะกลับหัวครับเอาขาขึ้นเทิงฟ้าแต่ว่ามือยังถือกุ้งอยู่ พิสดารมากๆเลยบาทนี้คลิปนี้ รอบนี้ครับ ผมสิเขียน61ซะดอกครับอาจารย์
มันก็มีอยู่แล้วมันก็619อยู่แล้วมันบ่ล่ะ
แม่นครับ
ให้เพิ่นเอาไปตีบ่รอดตัว
หรือว่าบ่ต้องเขียนครับ
เพิ่นเขียนก็ได้มันก็เพราะว่ามีอยู่หั่นอยู่
แต่ว่าถ้าเขียนจะชัดกว่าที่ครับอาจารย์
เอาเดี๋ยวเราสิเขียนแล้ว
เขียนซะเนาะ
พระอาจารย์นั่น อยากให้เขียน99นั่น
โอ้อยากให้เขียน99เอา99บ่ครับ
เดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนแต่มันกลับตัวใดตัวหนึ่งนี่ถ้ามันกลับตัวหนึ่งกันบ่
ครับ
ถ้ากลับเก้ามันจะเป็นหกพอดีจะเป็นหกตัวเดียวกันบ่
ครับ
ถ้ากลับหกจะเป็นเก้าคือกันแม่นบ่
ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่ากุ้งยังอยู่คือเก่าปูยังถือกุ้งอยู่พระอาจารย์เลยคิดว่า69นี่มันอาจจะเป็น99ก็ได้
อืม อืม อืม
อ๋อ
นี่น่ะ
เอา เขียนไว้จักหน่อยเอา61กับ99นี่ เขียนตรงซื้อบางงามแต่มือนี่เป็นบ่เนาะ เลขชุดนี้ มันมีทั้ง60มีทั้ง61มีทั้ง91มีทั้ง09มีทั้ง69เนาะครับเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็สิวนอยู่ในนี่ล่ะแต่ว่าจักตัวใดสิกลับหัวเป็นตัวใดจักสิกลับเป็น99จักสิกลับเป็น66ก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
แต่ว่าที่สำคัญคือปูยังถือกุ้งอยู่คือเก่า
แต่ว่า กลับหัวมันลงล่างหมดตอนนี้ เพิ่นหัวลงเนาะ
โอ้พระอาจารย์คิดว่าหรือว่ามันจะลงรางตัว91นี่
นี่ อืม
โอ้พระอาจารย์มีเหตุผลอยู่ที่ครับลงรางก็ถือว่า เป็นไปได้ที่ครับ
61มันนี่แล้วลงล่างนี่
ผมว่าโอกาสที่เลข ตัวเลข ของปูพุ่มนี่จะลงรางมีโอกาสสูงผมย่านตัวเลขของปูปะขาวพี่ที่จะขึ้นบน855พี่ครับ5885นี่ครับอาจารย์
แล้วมีเท่านั้นเองก่อนความฝัน
โอ้ปูเอาหัวลงข้างล่าง
อืม
เป็นไปได้ที่1991จะอยู่ล่าง ตอนนี้ก็มีเหตุผลครับอาจารย์มีเหตุผลอีหลี ตัวเลขเอาไปออกมาก็เลยสิกลายเป็นหลายตัว
ลายต้นเขียนลาย
<laughs>
แต่นั้นก็เลขตัวเก่าอยู่ในหัน
แม่นครับเป็นเลขตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าจับออกมาซื่อๆนี่ครับผม
ก็จะงวดวงนึงหันน่ะ
มีโอกาสที่6191 90 60นี่จะลงล่าง แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ปูถึงแม้ปูจะกลับหัวลงล่างข้างล่างเอาขาขึ้นข้างบนแต่ว่าปูยังถือกุ้งอยู่คือเก่าแสดงว่ายังยืนยันอยู่ที่เก่าล่ะผมว่าต้องมีเก่า แต่ว่าจะเป็นเก่าหยังแค่นั้นเอง แล้วก็ โอกาสที่จะลงข้างล่างก็มีเหมือนกันปูกับมาใบเป็นปริศนาเนาะครับแต่ว่าปู่ตาปะขาวนี่หลังจากมาเขียนให้แล้วก็ แบบเก่าไปเลยครับมาทีเดียวจบบ่มาอีกเลยครับปู่ตาปะขาว
แม่น
นะครับ855ก็มีโอกาสขึ้นบนเด้อครับผม ถ้า91ลงล่างนี่ เอา
91
คนมีโชคก็ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ91แต่ว่า19บ่ทันได้ โอ้19ก็ได้อยู่ครับผม ได้อย่างละใบ2ใบอยู่ แต่ว่า 69กับ09นี่บ่ได้จับตอนนี้ลอตเตอรี่ลักเก้านี่ ยังล่ะมันคือเฮาแท้
น่ะมันมีสมีน่ะ ลงอยู่นี่ล่ะ
ล่าสุดคือปูถือกุ้งมาแล้วก็ยืนกลับหัวเอาขา ขึ้นข้างเทิงเอ้ยเอาขาขึ้นข้างบน
บ่ได้แต่ว่านั่นอันที่เพิ่นเหยียบบ่มีห้ำบ่มีไม้บ่มีหยังนะ
คล้ายๆกับลอยอยู่บ่ครับ โอ้โหปูมาในรูปแบบพิสดารเด้อครับสำหรับงวดนี้ครับแต่ว่าสิเป็นจังใดกะลองพิจารณาเบิ่งนะครับซอยกันตีซอยกันแปลนะครับแต่ว่าถ้ามาลักษณะจังซี่นี้ ผม
เพราะมันกุ้งลงล่างจังซี่นะ
ครับผมคิดว่า เป็นไปได้ที่9119จะอยู่ข้างล่างมากกว่าในความคิด นะครับแต่ว่า FC สิคิดเห็นเป็นประการใดลองซอยกันแสดงความคิดเห็นมาครับผม
อันนั้นก็ แม่นน่ะเพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้มาบอกหยังนะเพิ่นก็ไอ้เสร็จไปมันก็ฝันจังซั่นเนาะ
ครับมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ
อันกับที่ว่าบอกเป็นตัวเนี่ยเพิ่นบ่บอกเขาเขาสิบอกได้จังไดเนาะ
นะครับ ครับ
อันนั้นคือว่าให้ไปตีความฝันเอาโลด
โอ้ ครับผม
อันจังซี่ ก็มีทุกก็มีโชคส่วนมากตีเอาเลขน่ะตีเอาฝันไปเพิ่นก็ตีเอาของเพิ่นไปจังซั่นน่ะ
<laughs> โอ้คติถือกับคนมีโชค
แม่นน่ะส่วนมาก
สติบ่ถือกับคนมีโชค
ก็มีโชคคันเพิ่นสิบอกก็ยังเห็นบ่ ให้ฟัน70จังซี่เพิ่นก็สิบอกจังก็เป็นซั่นโลดดิ
เอ้ามีอีกอย่างหนึ่งที่ครับอาจารย์ ปู่สั่งไว้ว่าเอาไปให้มันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเอาหยังไปให้ ถ้ามันซื้อบ่ถึงงวดนี้ให้เอาไข่ทุบหัวมันนี่คำนี้เลยที่ปู่เว้าคักๆเลยนี่ผมก็สิเขียน05ละบาดนี้
ก็จะเฮ็ดตัว อันนั้นเว้าตามมันเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขบ่ได้บอกหยังเพิ่นก็เลยเว้าไปตามที่ฝันให้ฟัง
0550โอ้เกือบลืมครับเมื่อกี้นี่เกือบลืมเลยเนาะครับเนาะเอานี่ครับตอนนี้คือมีอยู่ประมาณซ้ำนี่แหละครับผม ตัวเลขบ่ได้ไปทางอื่นนะครับอยู่หม่องเก่าอยู่ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่า6กับ9มันกลับหัวกลับไปกลับมามันก็เลยไปมาก็เลยเบิ่งเป็นหลายโตนะครับ ในส่วนเลขปู่ตาปะขาวไม่มีความเคลื่อนไหว855ก็ยังเป็น855อยู่เหมือนเดิม นะครับจะเป็น85หรือ55หรือจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมแต่ว่าคำที่ปู่บอกไว้คือ เอาไปให้มันถ้ามันซื้อบ่ถึงวันนี้ให้เอาไข่ทุบหัวมันนะครับแอดก็เลยเขียน05ออกมา เพราะว่าถ้าบอกว่าเอาไข่ทุบหัวนี่มักจะเป็นตัวนี้นะครับ
นะมีสำนั้นน่ะ
ครับผม
อันนั้นน่ะ
เอากระสันเดี๋ยวจังไดก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้ครับ
มันก็บ่มีหยังหลายดอกเดี๋ยวนี้นะเพราะว่ามาเพิ่นก็บ่ได้บอกเป็นตัว
ครับ
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้เพิ่นบอกเป็นตัวเอาตัวบ่ต้องมาหลายเที่ยเลยสิบาง
ครับ
ขอเป็นตัวรถว่าซั่นดอก ก็เฮาอยากได้เป็นตัวแต่ว่าเพิ่นก็มาตั้งแต่อยากสิว่าจังไดเนาะ
ครับ แต่ว่าพระอาจารย์ก็ยังเน้นอยู่ที่619กับ91คือเก่าหั่นล่ะ
เอาก็เน้นตาม
ครับเน้นตัวนั่นล่ะเพราะว่า
ที่เพิ่นเคยเอามาให้มันก็เป็นจังซี่มาตลอดจังซี่นะ
ครับ เพราะว่าตัวที่ปู่เขียนให้นะนั่นมันมี6มี1อยู่ตรงกลางหัวแล้วก็มีเก่าลงมามีแค่นั้นครับนะครับถ้าสิบ่คิดหยังหลายก็บ่ต้องแปลเป็นอย่างอื่น
อืม
619แล้วก็ตัดเอาซ้ำนั่นเอง
อืม
ครับกับเลขปู่ปะขาว855เนาะแล้วก็คำเว้าของปู่ที่บอกว่าถ้ามันซื้อบ่ถูกให้เอาไข่ไปทุบหัวมัน ที่เป็นปริศนาจักหน่อยนะครับอาจจะแมนหรือบ่แมนก็บ่ฮู้คือกัน
ตัวเลขมันก็เขียนให้แล้วนั่น
ครับตัวเลขปู่ก็เขียนให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ยังมาถือกุ้งยำอยู่คือเก่านะครับเพราะฉะนั้นนี่เก่านี่ทิ้งบ่ได้อีหลีงวดนี้ เอามานี้รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ครับผม
แม่นอยู่
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ ไง
<laughs>